ลำแสงสีทองเริ่มฉายเป็นริ้วฉายตามขอบฟ้าด้านตะวันตก คงเหลือเวลาอีกไม่ถึงชั่วโมงกับคนที่มีความหวังรออยู่ เหยื่อชิ้นสุดท้ายของชาลีเป็นปลาโอขนาดใหญ่พองาม น้ำหนักตัวไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมเท่าไหร่นัก ความเร็วของเรือขณะนี้ประมาณไม่ต่ำกว่าสามน็อต การวางเหยื่อลากสำหรับทรอลลิ่งด้วยความเร็วปานกลาง เป็นหน้าที่ของ riggerman ที่จะต้องปรุงเหยื่อเพื่อใช้งานได้อย่างเหมาะสม ปลาโอถูกเย็บด้วยเข็มเพื่อปิดทวารหน้าจากด้ายแว็กซ์ที่ผลิตมาให้มีความเหนียวเป็นพิเศษ เขานำเบ็ดขนาด สิบสอง โอ ในชุด leader mono หกร้อย ปอนด์มาผูกเป็นเงื่อนตาย ฝากไว้ใกล้กับส่วนหัวของตัวปลาเหยื่อ วิธีนี้จะช่วยลดแรงต้านระหว่างทำการลากเหยื่อด้วยความเร็วที่เกินกว่า หนึ่งจุดห้า น็อต ตัวเหยื่อจะคงอยู่ในสภาพเดิม สามารถใช้ในการทรอลลิ่งได้นาน และมันก็ดูเหมาะสำหรับสภาพอากาศในยามที่คลื่นลมเริ่มแปรปรวนหลังจากลมสลาได้มาเยือน ชาลีเร่งประกอบเหยื่อเข้ากับคันเบ็ดในชุด แปดสิบ ปอนด์ เขาต่อ leader mono คล้องกับหัวกิ๊บที่ล่ามสายเอ็นขนาด แปดสิบ ปอนด์ test ก่อนปล่อยเหยื่อให้ลอยห่างออกจากท้ายเรืออย่างช้าๆ สาย monofilament ถูกปล่อยออกไปทีละฟุตเพื่อวางตำแหน่งในระยะที่ต้องการ การวางระยะเหยื่อลากเพื่อทรอลลิ่งโดยหวังผลที่ปลาในสกุลกระโทง จากประสบการณ์ที่ชาลีเคยผ่านมาเขาเห็นว่า ระยะห่างจากท้ายเรือไปถึงหัวคลื่นลูกที่สองดีที่สุด ตำแหน่งนี้เหยื่อลากจะทำ action ร่วมกับการซัดผ่านของลูกคลื่นที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ มันจะทำให้ action ของปลาเหยื่อเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ดูคล้ายกับว่ามันกำลังดำผุดดำว่ายเล่นอยู่กับคลื่นท้ายเรือ ซึ่งเป็นลักษณะที่ล่อใจให้ปลาเป้าหมายตัดสินใจว่ายเข้ามาชาร์จ อ้วนนั่งเฝ้าให้ปลาฉวยเหยื่อมานานกว่า สี่สิบ นาที พอดวงอาทิตย์ใกล้จะหมดแสงลับ เขาก็ลุกขึ้นเดินผ่านพวกเราไปยังห้องเคบิน ครึ่งแรกของเกมฟิชหมดเวลาด้วยคะแนนที่เสมอกันทั้งสองฝ่าย แต่สำหรับกัปตันฝรั่งเดวิดชี อารมณ์ขันของเขาบัดนี้คงจมสู่ก้นทะเลลึก พวกเราว่า ตอนนี้ธิดาทะเลกำลังจอดลอยลำอยู่เหนือฝูงปลาขนาดใหญ่ เขาอยากจอดเรือตกปลาบริเวณนี้อีกสักพักเพื่อเก็บไว้ทำเหยื่อสดในวันรุ่งขึ้น การตกปลาหน้าดินในระดับความลึกมากกว่า ห้าร้อย เมตร จะต้องใช้รอกไฟฟ้าเป็นเครื่องทุ่นแรง ลูกตะกั่วที่มีน้ำหนักกว่า หนึ่ง กิโลกรัม จะเป็นตัวถ่วงน้ำหนัก พาสายลวดดำดิ่งลงสู่ก้นทะเลในเวลาที่รวดเร็วขึ้น แม้สายลวดที่ใช้แทนสายเอ็นประกอบเป็นชุดกับรอกไฟฟ้า จะมีความเหนียวมากพอรับน้ำหนักวัตถุในขนาดมากกว่า หนึ่ง ตันขึ้นไปได้ แต่หากมันต้องลากเอาปลาที่ตกได้จากก้นทะเลในความลึกกว่าครึ่งกิโลเมตร เพียงปลาหน้าดินตัวเล็กๆที่มีน้ำหนักตัวเพียง สองถึงสาม กิโลกรัม แรงต้านทานซึ่งเกิดจากน้ำก็อาจทำให้ลวดสลิงขาดยุ่ยกลายเป็นเส้นด้ายแบบที่เห็น ชาลีต้องเสียลูกตะกั่วขนาดใหญ่ไปถึงสองลูกจากการตกปลาหน้าดินบริเวณไหล่ทวีป ปลากินเหยื่อทั้งสองครั้งแต่เขาก็ไม่สามารถกรอสายลวดกลับมาได้ดังใจ ทุกครั้งลวดสลิงจะขาดก่อนที่เราจะได้เห็นตัวปลา มันอาจเป็นเพราะก้นทะเลอยู่ลึกเกินกว่าที่เส้นลวดจะทานน้ำหนักได้ หรือไม่ก็เป็นเพราะปลาที่ตกมันตัวใหญ่เกินไป พวกเรานำปลาจากห้องขังเหยื่อสองสามตัวมาทำเป็นอาหาร ปล่อยให้กัปตันเดวิดบังคับเรือฝ่าความมืดแล่นไปหลบลมที่เกาะสี่ของซิมิลันแต่เพียงลำพัง กัปตันฝรั่งดูจะไม่ค่อยพอใจต่อการที่เรานำปลาเหยื่อมาปรุงเป็นอาหาร เราไม่ทราบว่าที่เขาอารมณ์เสีย เป็นเพราะความอายหรือผิดหวังกับเทพีแห่งโชคลาภกันแน่ ธิดาทะเลได้มาจอดเรือเทียบกับธิดาวดีอีกครั้งที่เกาะสี่
เพราะจากนี้
หลังอาหารเช้าพวกเราจึงถือโอกาสล้มโต๊ะทานข้าวเปลี่ยนไปที่ประชุมแบบย่อยๆขึ้น อ้วนเป็นคนสรุปให้ฟังว่า
ปาก ปากแหลมเนี่ย
ตลอดวันที่ผ่านมานั้นเราได้เดินทางผ่านจุดหมายใดมาบ้าง
มาที่ใช้ การพาย มา
พร้อมกับต่อท้ายด้วยการเสนอความเห็นสำหรับทริปใหม่ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ว่า
ไม่ใกล้เกาะก็ใกล้แนวใต้น้ำ แต่ว่าการเดินทางสามารถเดินทางได้
เราน่าจะไปลองเสี่ยงโชคกันที่ใดต่อไป
กว่าพันไมล์ การหากินเส้นทางหากินมันกว่าพันไมล์
แล้ววันนี้เราคิดว่ายังไงฮะ จากเอ่อช่วงบ่ายนี้เป็นต้นไปเราอาจจะไปไปไหนกันฮะ
อาจจะไปเกาะลูกสิบซึ่งทางใต้จากเกาะเดิมประมาณสิบกว่าไมล์ในแผนที่นี้ไม่มี มันเป็นเกาะซึ่งซึ่งมันไม่ใช่เกาะมันเป็นแนวเป็นภูเขาใต้น้ำเนี่ยนะ ความใหญ่ของมันเนี่ยประมาณเท่ากับเกาะลูกแปด แล้วตัวนี้เนี่ยพวกประมงพื้นบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าเกาะลูกที่สิบของซิมิลันซิมิลันปกติมันมีเก้าเกาะแต่เกาะลูกสิบเขาบอกมันเป็นเกาะจมน้ำ ซึ่ง เรือประมงพื้นบ้านจะจะเข้ามาไม่ค่อย เพราะจากนี่ไปถ้าเป็นเรือประมงก็ต้องมีประมาณรวมสามชั่วโมง ถ้าเรือเรือแบบไอเรือเรือเรือประมงไม่ใช่เรืออวนนะเรือประมงธรรมดาเนี่ยไอ้พวกเรือสี่วาห้าวาประมาณสามชั่วโมง
Billfish เป็นชื่อที่เดวิดเรียกปลาในสกุลกระโทง แต่สำหรับนักตกปลาในแถบทะเลอันดามัน ปลาในสกุลกระโทงเท่าที่รู้จักกันดีที่สุดเห็นจะมีแต่ปลากระโทงร่ม กระโทงร่มเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่ออก action โดดขึ้นผิวน้ำเวลาที่มันติดเบ็ด มันจึงสร้างภาพประทับใจให้ติดตรึงอยู่ในความทรงจำของนักตกปลา แต่สำหรับผู้แสวงหาบางสิ่งจากตำนานที่ดิ่งลึกไปกว่านั้น สำหรับทะเลอันดามัน คำว่ากระโทงแทงดำ จะฟังดูขลังไปกับเรื่องราวที่ค่อนข้างโลดโผน กระทงแทงดำมีชื่อเรียกสากลว่าแบล็กมารีน ความบึกบึนซึ่งประกอบไปด้วยพละกำลังในการสู้เบ็ด มันทำให้ผู้คนกล่าวขานถึงตัวมันว่า กระทิงเปลี่ยวแห่งท้องทะเล ด้วยรูปร่างที่ค่อนข้างเพรียวยาวของแบล็กมารีน ทำให้พวกมันมีความปราดเปรียว สามารถพุ่งทะยานไปใต้น้ำด้วยความเร็วมากกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามปกติแบล็กมารีนจะอาศัยหากินอยู่ตามผิวน้ำมากกว่าในส่วนลึกของมหาสมุทร และมักจะพบว่าพวกมันอาศัยอยู่ตามทะเลเปิดทั่วไป ที่อุณหภูมิของน้ำอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ องศาเซลเซียส จุดที่น่าสันนิษฐานได้ว่าที่ใดบ้างซึ่งน่าจะเป็นถิ่นอาศัยของแบล็กมารีน ผู้ที่ทราบเรื่องราวในตัวมันดีมักจะกล่าวกันว่า
เส้นแปดสิบเส้นไอ้หน้าผา
ควรลองหาตัวมันตามหินกอง
ตรงนั้นมันเฉลี่ยลึกประมาณ
หรือหมู่เกาะปะการังใต้น้ำตามชายแนวรอบนอกหรือบริเวณหน้าผาใต้น้ำ
ตกชายร่องประมาณ แปดร้อยกว่าฟีต
ขอบเหวของไหล่ทวีปที่มีความลึกแตกต่างกันมากๆ
แล้วยอดของยอดของส่วนที่สูงที่สุดของ ของไอ้เกาะไอ้
นักมีนวิทยาที่ทำการศึกษาเรื่องปลาอย่างละเอียดเชื่อว่า แบล็กมารีนเป็นปลาที่ไม่ชอบอพยพย้ายถิ่นอาศัยนอกจากบางช่วงเมื่อถึงฤดูวางไข่ ซึ่งแม่ปลาอาจจะต้องเดินทางไกลเพื่อค้นหาแหล่งน้ำที่มีอุณหภูมิเหมาะสมสำหรับการวางไข่ โดยเลือกหาถิ่นทะเลในแถบที่มีอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส การศึกษาข้อมูลเพื่อทราบถึงอุปนิสัยบางอย่างของปลา จะนำทางให้เราพอกะคะเนได้ถึงแหล่งที่ปลาว่ายหากิน สิ่งหนึ่งที่เราควรรู้คือเรื่องของนิสัยการกินอาหารของเจ้ากระทิงเปลี่ยวแห่งท้องทะเล แบล็กมารีนชอบกินปลาทูและปลาหมึกเป็นอาหารหลัก แต่บางครั้งจากการผ่าท้องปลาที่เคยจับได้ เราก็ได้พบว่ามันกินไม่เลือกตั้งแต่โต้มอนปลาสากไปจนถึงปลาในสกุลทูน่าทั้งหมด ที่หมายในการเล่นเกมฟิชระดับแบล็กมารีนนั้น กัปตันเดวิดชีนจึงมุ่งเข็มไปตามทิศที่ฝูงทูน่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ธิดาทะเลถูกสตาร์ทเครื่องเมื่อเวลาเจ็ดโมงตรง กัปตันเดวิดออกเรือไปอย่างหัวเสีย เนื่องจากในเรือไม่มีปลาสำหรับทำเหยื่อตกเจ้าแบล็กมารีน เดวิดนำเรือวนตามร่องน้ำระหว่างเกาะสี่และเกาะห้า เขาหวังที่จะได้ปลาประเภทสีเสียดมาเป็นเหยื่อใช้งาน แต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นจากสองชั่วโมงที่สูญเปล่า แสงจ้าเริ่มปรากฏเต็มขอบฟ้าด้านทิศตะวันออก เสียงกรีดลั่นจากรอกชุดห้าสิบปอนด์ขับแข่งไปกับเสียงเครื่องธิดาทะเล ปลาฉวยเหยื่อในคันชุดเล็ก มันเป็นปลาโต้มอนขนาดปานกลางที่หาญกล้าโจมตีเหยื่อที่ทำขึ้นเพื่อไว้ล่อปลาขนาด ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมขึ้นไป ทั้งรอกและคันเบ็ดในชุดขนาดห้าสิบปอนด์ เมื่อต้องมางัดลำเอากับโต้มอนที่มีน้ำหนักตัวไม่เกินสามกิโลกรัม เพียงชั่วอึดใจสั้นๆสายเอ็นก็ถูกเก็บมาได้เกือบหมด แต่ความสะเพร่าของชาลีที่คิดจะสะบัดปลาขึ้นเรือแต่ไม่พ้นนั้น มันทำให้ปลาตัวแรกของวันนี้ต้องหลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย กัปตันเดวิดยิ่งอารมณ์เสียขึ้นเมื่อเห็นชาลีทำปลาหลุดตกน้ำ เขาพยายามคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นลางร้ายที่จะทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าอะไร เขาไม่อยากนึกถึงลางสังหรณ์ของคนที่ฝากชีวิตไว้กับท้องทะเล ไม่อยากคิดว่ามันจะทำให้พวกเราใจเสียหลังจากปลาตัวแรกได้หลุดลอยไปกับสายน้ำ ชาลีเองก็ดูจะผิดหวังอยู่ไม่น้อย เรารู้ว่าเขาเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เพียงคิดเท่านี้ก็คงจะเพียงพอแล้วกับเหตุผลว่า ทำไมการเดินทางฝ่าความเงียบงันคราวนี้ช่างเป็นช่วงที่ยาวนานเหลือเกิน แบล็กมารีนเป็นเป้าหมายซึ่งทำให้เดวิดเริ่มประสาท เขาอยากได้มันเป็นการันตี certificate ที่จะบอกให้ใครต่อใครรู้ว่า กัปตันเรือตกปลาอย่างเขามีความเก๋าระดับไหน มันเป็นสิ่งที่นำไปโอ้อวดได้อย่างภูมิใจ หากเขาจะต้องกลับไปใช้ชีวิตอย่างที่เคยเป็นในฟลอริดาอีกครั้ง จูดบอกกับเราว่าก่อนหน้านี้ประมาณสิบวัน เดวิดเคยพาลูกค้าของ Krabi มารีนไปตกปลาแถบซิมิลัน ทริปนั้นธิดาทะเลได้ค้นพบเทพีแห่งโชคลาภ หลังจากปล่อยเหยื่อ trolling ไปตามขอบผาใต้น้ำที่มีความลึก สี่ร้อย เมตรได้ไม่นาน ปลาใหญ่ก็ฉวยเหยื่อในคัน แปดสิบ ปอนด์พาดำดิ่งไปสู่ก้นทะเล มันเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่มาก มันทำให้ปลายคันเบ็ดแทบโก่งงอเป็นรูปตัวยู สำหรับเดวิดเองแล้ว ตอนนั้นเขามั่นใจว่าเจ้าสิ่งที่อยู่ใต้ท้องเรือขณะนั้นคือแบล็กมารีน เขารู้ว่าปลาใหญ่ขนาดนี้หากไม่ใช้เทคนิคในการบังคับเรือช่วย โอกาสที่จะได้ตัวมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เอกฤษ ปัจฉิมสวัสดิ์เป็นชื่อของนักตกปลาคนแรกที่สร้างตำนานให้กับธิดาทะเล ความเร็วที่สัตว์ยักษ์พาสายออกไปจากรอก ทำให้เดวิดต้องหันมาบอกกับลูกค้าของเขาว่า ขณะนี้เรากำลังสู้กับแบล็กมารีนขนาดใหญ่ เมื่อดูจากน้ำหนักการลากสายจากรอกที่ตั้งเบรกไว้ข้างๆแข็ง เดวิดยังคาดคะเนออกไปอีกว่า แบล็กมารีนตัวแรกของธิดาทะเลจะต้องมีน้ำหนักตัวไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม มันน่าจะเป็น trophy prize ที่นักตกปลาสามารถนำไปอวดกับใครๆได้ แต่สำหรับนักล่ามืออาชีพอย่างเดวิดชี สิ่งที่ยิ่งใหญ่พอจะเป็นการันตี certificate นั้นเขาตั้งเป้าไว้ที่แบล็กมารีนขนาดใหญ่ ในน้ำหนักตั้งแต่ สี่ร้อย กิโลกรัมขึ้นไป
Oh, the big one. Wow. เปิดประตูแล้วเปิดประตู
มันเหมือนการฆ่าตัวตายของนักมวยตาบอดที่ฮึกหาญมาท้าชกกับนักมวยระดับแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทยังไงก็อย่างนั้น และนี่คือต้นเหตุของตำนานการล่าแบล็กมารีนที่ทำเอากัปตันเท่าแทบเสียประสาท จนพานพาโลอาละวาดฟาดหางเอากับเพื่อนคู่หูที่ร่วมงานมานานกว่าสี่ปี ในชีวิตการเป็น riggerman ของชาลีโมน เขาบอกกับเราว่า ตั้งแต่ออกเรือตกปลากับเดวิดมา เขาเพิ่งจะได้เห็น black marlin ก็จากทะเลในเมืองไทย ปลาชนิดนี้ในแถบทะเลคาริบเบียนไม่เคยปรากฏ ปลาใหญ่ระดับ big game ที่เขาเคยสัมผัสมา ได้แก่ blue marlin ขนาด แปดร้อยหกสิบสี่ ปอนด์ ซึ่งเป็นปลาตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยได้มา สำหรับ black marlin ตัวแรกที่ได้จากเรือธิดาทะเลลำนี้ เมื่อนำขึ้นชั่ง วัดน้ำหนักได้ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัม ซากปลาได้เสียน้ำหนักตัวไปก่อนราว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากถูกตากแดดไว้นานเกินไป แต่หากนำมันขึ้นชั่งในขณะที่ยังสดอยู่ ชาลีบอกกับเราอย่างมั่นใจว่า black marlin ตัวแรกของธิดาทะเล น่าจะทำน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ถึงมันจะเป็นปลาขนาดกลางที่ไม่ใหญ่โตเทียบเท่ากับ blue marlin แต่มันก็เป็นหลักฐานที่น่าเชื่อว่า ในทะเลอันดามัน ยังมี black marlin ฝูงอื่นที่น่าสนใจกว่า เพียงแต่ว่า วันนี้เรายังค้นหามันไม่พบเท่านั้น กัปตันเดวิดตรวจสอบเข็มทิศในเรืออีกครั้ง ธิดาทะเลกำลังวิ่งไปที่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาตะวันตกของเกาะสี มุ่งสู่ไหล่ทวีปที่ไกลเกินกว่าเรือประมงลำใดจะเดินทางไปถึง ทริปนี้หมดเวลาลงแล้วครับ พบกับตำนานการล่าปลากระโทงแทงดำของกัปตันธิดาทะเลได้ใหม่ในตอนต่อไป บ่ายวันนี้ขอลาไปก่อนครับ